สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิมลเรียนแก้ว ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนนครพนมวิทยาคมค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์โพภา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง ครับ เรียนอยู่ห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนนครพนมวิทยาคมครับ
โรงเรียนนครพนมวิทยาคมของเราได้นำนโยบายเรียนดีมีความสุข จากกระทรวงศึกษาธิการมาปรับใช้ในกระบวนการบริหารงาน รวมไปถึงกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยตัวคุณครูเองนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย อยากจะให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข จึงได้นำกระบวนการสอนแบบ Active Learning มาปรับใช้กับทุกๆบทเรียน ให้นักเรียนได้คิด ได้ลงมือปฏิบัติอย่างสร้างสรรค์ และเชื่อมั่นว่านักเรียนจะมีความสุขในห้องเรียนค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดคุยกับตัวแทนนักเรียนของโรงเรียนนครพนมวิทยาคม ถึงมุมมองที่มีต่อการเรียนรู้แบบ Active Learning ว่านักเรียนได้รับความรู้แล้วก็มีความสุขอย่างไรบ้างค่ะ
ครับผมรู้สึกว่าการเรียนแบบนี้นะครับมันทำให้เราได้เรียนรู้แบบจริงๆครับครู กลุ่มสาระต่างๆนะครับไม่ได้สอนแค่บรรยายอยู่หน้าชั้นเรียนนะครับแต่ให้นักเรียนเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติธรรมจริงด้วยนะครับตัวอย่างเช่นผมนะครับนักเรียน ห้องเรียน เอส เอ็ม ที อี นะครับก็จะมีวิชาการทำโครงงานนะครับที่เราจะได้อภิปรายหน้าชั้นเรียนนะครับในส่วนนี้เนี่ยผมชอบมากๆครับที่เราได้ลงมือปฏิบัติธรรมจริงครับ
แล้วครูก็รู้มาว่านักเรียนเองเนี่ยเป็นเด็กที่คว้ารางวัลมาเยอะมาก อย่างล่าสุดได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองระดับประเทศการแข่งขันพูดต่อหน้าสาธารณชน แล้วก็รางวัลล่าสุดคือได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันวรรณกรรมพิจารณ์มา ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับห้อง เอส เอ็ม ที อี สักเท่าไหร่ เลยอยากรู้ว่าการเรียนในห้องเรียนวิชาอื่นๆมีส่วนช่วยในการชนะเลิศเหล่านี้ไหมคะ
ผมว่ามันมีส่วนมากๆเลยนะครับเนื่องจากผมเรียนอยู่ห้อง เอส เอ็ม ที อี นะครับก็จะมีวิชาโครงงานนะครับที่เราจะได้อภิปรายนะครับต่อหน้าเพื่อนๆนะครับแล้วก็ต่อหน้าครูรายวิชานั้นๆครับอย่างเช่นภาษาอังกฤษสังคมหรือภาษาไทยครับที่เราจะได้นำเสนอนะครับผมก็นำประสบการณ์ตรงส่วนนี้นะครับมาเข้าแข่งขันในรายการ พูดต่อหน้าสาธารณชนนะครับแล้วก็อย่างรายการล่าสุดนะครับที่คว้ารางวัลก็คือวรรณกรรมพิจารณ์นะครับตรงส่วนนี้นะครับผมก็ได้เรียนรู้จากการเรียนการสอนที่ครูผู้สอนเนี่ยให้เราอ่านนะครับในวิชาภาษาไทยที่จะเป็นการเรียนแบบพิซซ่านะครับจึงทำให้ผมเนี่ยได้รับรางวัลกลับมาครับ
อ๋อ โอ้เก่งมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่านักเรียนได้เอาความรู้มาใช้จริงๆได้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี้ยค่ะ นักเรียนมีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมไหมคะ เกี่ยวกับโรงเรียนของเราในการจัดการเรียนการสอนที่อยากจะให้มีความสุขมากขึ้น
ผมอยากให้มีกิจกรรมที่ช่วยให้เราเชื่อมโยงกับชุมชนมากขึ้นครับตัวอย่างเช่นการทำโครงงานที่ช่วยพัฒนาชุมชนครับแล้วก็การเรียนรู้จาก คนที่อยู่นอกห้องเรียนครับ
อ๋อเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ สิ่งที่นักเรียนสะท้อนให้เรานะคะ ก็เห็นได้ว่านักเรียนไม่ได้แค่ห่วงใยตัวเอง ไม่ได้อยากให้ตัวเองมีความสุขฝ่ายเดียว แต่ว่าอยากให้คนรอบข้างของเรามีความสุขด้วยค่ะ นโยบายเรียนดีมีความสุขของโรงเรียนนครพนมวิทยาคม จึงเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วนะคะว่าสามารถพัฒนานักเรียนได้ทั้งด้านวิชาการ วิชาชีพ แล้วก็วิถีชีวิตค่ะ เราสองคนเชื่อมั่นว่าถ้าหากว่าทุกคนเรียนอย่างมีความสุข ย่อมส่งผลให้เกิดความก้าวหน้าและความสำเร็จอย่างยั่งยืนค่ะ สวัสดีค่ะ